สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดลาบหมูค่ะพี่น้อง ต้มเครื่องใน แล้วแล้วก็สิไปหั่นค่ะพี่น้อง แล้วเราก็จะมาเตรียมเฮ็ดลาบหมูค่ะ หมูบดนะคะ หอม ของกับค่ะพี่น้อง เหลือหมากลิ้นฟ้า เดี๋ยวเอาอ้อยเอาไปลวก บ่ย่างค่ะพี่น้อง ต้มน้ำเดือดๆ เอาเกลือยุ้มลงนิดนึง เอาหมากลิ้นฟ้าหั่นลงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกินนำกันนะค่ะ ค่ะพี่น้อง เตรียมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เครื่องในนะคะ หั่นค่ะ แล้วก็หมูบดนะคะ เฮ็ดลาบหมูค่ะพี่น้อง อุปกรณ์เฮาค่ะ เทหมูบดลงเลยค่ะ เฮาสิคลุกนะคะ ตามด้วยเครื่องในนะคะ ร้านมักหนังหลายว่าซั่น หนังเยอะๆว่าซั่น ตามด้วยหอม อันดับแรกปรุงเครื่องกันค่ะพี่น้อง ผงนัวมักหน่อยแซ่บหน่อย มักหลายแซ่บหลายนะคะ ตามด้วยพริกใส่บ่หลายค่ะพี่น้อง ใส่ทอนี่พ่อ พอหนึ่งหลานจะกินน้ำบ่ได้ ยายกินน้ำบ่ได้นะคะ ผู้ใดอยากกินให้มาเติมเองข้าวคั่วนะคะ ดีเกกินน้ำบ่ได้ค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วอาอ้อยคั่วเองเลย อืม ทัพพี่เปื้อนหรือเปล่า เดี๋ยวเปลี่ยนทัพพี่ไหมค่ะพี่น้อง ทัพพี่อยู่นี่ สิตักน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าของเรานะคะ อาอ้อยลาบหมูอาอ้อยใส่น้ำปลาร้าเด้ หลานหลานงง หลานไส้ลูกอาต้อย แม่ทำไมใส่น้ำปลาร้าเหรอ นี่พี่น้อง เท่านี้พอ มันสิแซ่บ สังเกตเลยคลิปทุกคลิปอาอ้อยจะใส่ ฮะ หอม สิแบ่งใส่ต้มน้ำ แบ่งใส่ต้มให้คุณยายนะคะ ตามด้วย เบิ่งบักนาวพี่น้อง หน่วยทอบักสม เดี๋ยวห่อปาดใส่ หอม หอมแดงนะคะ ใส่ ปาดบักนาวพี่น้อง ปาดบักนาวนะคะ โอ้ย บักนาวว่าแม่นบักสม หน่วยหนึ่งพอดี ให้มันออกเปรี้ยว เบิ่งเนื้อบักนาว พี่พี่น้องน้ำมัน แกะในออกกัน ร้านมักหนังหลายๆ อีกจักเปียงกันพี่น้องอาอ้อยก็จะคนแล้วนะคะ เตรียม เตรียมถ้วยเตรียมซ้ำ ขอล้างมือจากบึดจ้ะ คนกับพี่น้องคน บักพริกบ่มีบักพริกหลายมันเลยสีสันเลยบ่ได้นะคะ อาหน่อยอยากกินแล้วอย่าไปเติมพริกใส่เองค่ะเพราะนี่เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยค่ะพี่น้อง น่ากินปะ น่ากินว่าพี่น้อง นี่แหละ เราเตรียมทุกอย่างแล้วเราก็คนใส่น้ำกัน ลาบหมูพี่น้อง สีสันไม่แดง ฉูดฉาดแต่ พอกินแล้วแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินน้ำกันนะคะ ค่ะพี่น้องลาบหมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ มีต้มพร้อมนะคะ สดฮ้อนๆค่ะให้คุณยายได้กินสดฮ้อนๆนะคะ มันผัก มักลิ้นฟ้าพี่น้องเอ้ย ถือกันได้กับลาบนะคะ ลาบอิหยังก็ได้ถ้ามีหมากลิ้นฟ้ากินแซ่บ เดี๋ยวเรามากินนำกันค่ะพี่น้อง